นี่คือดอกสโนนะจ้า วันนี้ SawEsanBanthung พามาเก็บดอกสโนสิไปเฮ็ดอีกหลายเมนู ผัดดอกสโนใส่หมูสามสั้น ลักษณะมันก็คือลักษณะต้นดอกแคนี่จ้าจ้าดอกดอกแคที่เฮาหนึ่งกินกับผัก หน่วยก็สิเป็นหน่วยยาวๆเป็นเหลี่ยม มันก็สิต่างกันอยู่เนาะจ้ากับต้นกับหมากแคที่เฮาใส่หนึ่งหนึ่งกินกับปลากับป่น ต้นสโนนี่ที่ขึ้นตามพื้นดินที่มันชุ่มๆนะคะ ชุ่มน้ำมีน้ำขังอยู่ตลอดมันสิมักขึ้น ลักษณะหน่วย ลักษณะหน่วยลักษณะต้น ต้นก็สิเป็นต้นเดียวๆเลยเด้อจ้ะ หน่วยมันเป็นเหลี่ยม สาวอีสานเก็บดอกสโนได้แล้ว สาวอีสานสินำไปประกอบอาหารไปปรุงอาหารสู้กินจ้ะ มื้อนี้สาวอีสานเสียดจะให้กิน รอติดตามนะจ้า